ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับแปลงอื่นแล้วนะครับแปลงนี้ผมว่าราคาถูกกว่าแปลงอื่นนะครับที่เขาขายกัน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Kingdom Supatkorn นะครับเป็นช่องที่รวบรวมที่ดินแปลงสวยๆทั่วประเทศไทยครับไว้ให้กับทุกท่านนะครับได้เลือกชมวันนี้นะครับผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะครับไว้สำหรับปลูกบ้านทำโกดัง หรือว่าทำบ้านสวนก็แล้วแต่นะครับหรือว่าทำการเกษตรนะครับผมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ควรพลาดอย่างแรงนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับทั้งสวยนะครับแล้วก็ทำเลดีนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงบ้างพิกัดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับลองเดินเยี่ยมชมดู ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับลองเดินเยี่ยมชมที่ดินแปลงที่ผมเกริ่นนำก่อนเนาะที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับก็คือ200ตารางวานะครับหน้ากว้างนะครับก็คือ32เมตรนะครับลึก25เมตรนะครับที่ดินหันหน้าทางทิศเหนือนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับลองเดินเยี่ยมชมดูก่อนเนาะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมันเริ่มต้นจากจุดไหนนะครับของเราเนี่ยครับมีถนนผ่านหน้าที่ดินของเราเลยเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างประมาณสัก5เมตรนะครับหน้ากว้างทั้งหมด32เมตรนะครับต้องบอกนะครับว่าบริบทด้านในเนี่ยนะครับไม่สามารถพาท่านผู้ชมนะครับเดินเข้าไปดูข้างในได้ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับก็คือ200ตารางวานะครับหน้ากว้าง32เมตรลึก25เมตร32เมตรเนี่ยครับเริ่มจากตรงจุดไหนนะครับผมมาวัดให้ดูเลยนะครับเนี่ย32เมตรนะครับก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยครับสังเกตดูฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นโกดังของเราก็เริ่มจากตรงนี้นะครับตรงข้ามกับโกดังเลยนะครับข้างในเนี่ยนะครับผมเองนะครับไม่สามารถนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านเดินเข้าไปข้างในได้นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยตอนนี้ก็เป็นป่านะครับก็ไม่สามารถเดินได้นะครับเต็มที่นะครับผมเดินได้เฉพาะตรงนี้นะครับด้านหน้านะครับที่ดินแปลงนี้นะครับมันจะมีถนนนะครับผ่านหน้าที่ดินของเราเลยถนนตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับบริบทรอบข้างนะครับส่วนมากก็จะเป็นชุมชนนะครับตรงนี้นะครับเดินมาสักประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับหน้ากว้างนะครับก็คือ32เมตรนะครับ เนี่ยครับถึงตรงนี้นะครับ32เมตรที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะกับการทำอะไรบ้างนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะกับการสร้างโกดังเพราะตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นโกดัง นะครับสร้างบ้านก็ได้นะครับทำบ้านสวนแบบนี้ก็ได้นะครับซื้อเก็บเพื่อเก็งกำไรผมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับแปลงอื่นแล้วนะครับแปลงนี้ผมว่าราคาถูกกว่าแปลงอื่นนะครับที่เขาขายกันนะครับลองมาดูนะครับว่าสถานที่ใกล้เคียงตรงไหนบ้างนะครับ จากถนนคลองถนนนะครับเข้ามาที่ดินแปลงนี้นะครับประมาณ 1.8 กิโลเมตรถือว่าใกล้เคียงนะครับกับถนนสายหลักเลยนะครับใกล้แหล่งชุมชนนะครับใกล้โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่นะครับประมาณสัก3กิโลเมตรนะครับหาดเติมรักนะครับประมาณสัก 3.6 กิโลเมตรท้องนาคาเฟ่4กิโลเมตร MRT คลองบางไผ่ประมาณ 7.5 กิโลเมตรเซ็นทรัลเวสเกตครับประมาณ 10 กิโลเมตรนี่คือสถานที่ใกล้เคียงนะครับราคาทั้งแปลงนะครับก็คือ2,400,000 บาทราคาต่อตารางวานะครับก็คือ 12,000 บาทต่อตารางวาโฉนดนะครับปลอดภาระพร้อมโอนนะครับค่าใช้จ่ายนะกรมที่ดินนะครับก็คือคนละครึ่งนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับลองมาดูนะครับว่านะครับที่ดินแปลงนี้ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะครับผมให้7คะแนนนะครับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจที่ดินแปลงเล็กนะครับไว้สำหรับปลูกบ้านทำโกดังลองติดต่อช่องทางที่ขึ้นให้ตามนี้เลย นะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองกดดูได้คลิปนะครับใต้คลิปตรงนี้นะครับจะมีรายละเอียดให้นะครับ location นะครับแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็ราคาสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ